สวัสดีค่ะ พวกเรา Pi moonstar นะคะ
เมื่อเธอนั้นปิ๊งวิงวิงส่องแสงเตะตาปิ๊งปิ๊ง
อิง Pi moonstar นะคะ
เปียโน Pi moonstar นะคะ
วันนี้นะคะพวกเราอยากจะเชิญชวนทุกคนไปชม
เพลงปริงวิงวิงของพวกเราค่ะ
เมื่อเธอนั้นปิ๊งวิงวิงส่องแสงเตะตาปิ๊งปิ๊งใจฉันนิ่ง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 อยู่ก็ไม่ไหว
สามารถรับชมได้ที่ไหนบ้างคะ
สามารถรับชมได้ที่ช่องทาง YouTube Love Rhythm Record ค่ะ
ในวันที่ หนึ่ง สิงหาคมนี้ เวลา เก้า โมง Love Rhythm Record อย่าลืมไปดูกันเยอะๆนะคะ
สามารถติดตามพวกเรา Pi moonstar ได้ทุกช่องทางเลยนะคะ เพียงแค่ search คำว่า
Pi moonstar อย่าลืมมาดูกันเยอะๆนะคะ
มาดูกันเยอะๆนะ
ปิ๊งใจฉันนิ่ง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 อยู่ก็ไม่ไหว ต้องไปทำให้รู้ ว่าฉันนั้นมีใจ